นี่คือการเกิดอาร์คทางไฟฟ้า ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากหน้าสัมผัสรวมครับ การเกิดอาร์คเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้ฉนวนของอุปกรณ์ไฟฟ้าเสื่อมสภาพ และกลายเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้ได้เลยครับ และรู้ไหมครับว่าการดูด RCBO หรือเครื่องตัดไฟที่เรารู้จักก็ไม่สามารถตัดวงจรเมื่อมีการเกิดอาร์คที่เป็นอันตรายเกิดขึ้นได้ครับ แต่จะมีอุปกรณ์ประเภท AFDD ที่ทำหน้าที่เหมือน RCBO แต่เพิ่มฟังก์ชันการตัดการทำงานเมื่อมีการเกิดอาร์คเกิดขึ้นครับ เช่นของทางแบรนด์คิดไว้ที่เรียกกันว่าเครื่องถอดรหัสไฟฟ้า เพราะว่านอกจากจะทำหน้าที่เหมือน AFDD แล้วยังมีฟังก์ชันในการส่งถ่ายข้อมูล และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะทางของลูกค้าในเคสต่างๆ จนกลายเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่าเครื่องถอดรหัสไฟฟ้าของทางแบรนด์คิดไว้นั่นเองครับ คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ แต่ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์คิดไว้ ที่ส่งตัวอย่างมาให้เราทดสอบและศึกษานั่นเองครับ